สวัสดีค่ะ มาพบกันกับสวน Pinmook อีกแล้วนะคะ วันนี้ ฝนตกเลยทำงานไม่ค่อยได้นะคะ เลยมาถ่ายบอนสีสวยๆให้เพื่อนดูอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ที่เราเพาะจากเมล็ดนะคะ เราซื้อเมล็ดมาเพาะนะคะ ซึ่งมีหลากหลายสีมาก เราได้หลายสีมากเลยนะคะ แต่ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่สวยเลยนะคะ เนี่ย เพื่อนๆดูนะคะ เขามีลูกนะคะ ต้นนี้มีลูกแต่เรายังไม่ได้แยกนะคะ อันนี้คือลูกเขาที่เราแยกออกมาก่อนหน้านี้แล้ว นี่ ลูกไม้ต้นนี้สีสวยมากเลยนะคะ นี่ให้เพื่อนเพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ กระดูกแดง พื้นใบสีเขียวอ่อนนะคะ นวลนวล พันธุ์นี้ลูกไม้ต้นนี้เลี้ยงง่ายนะคะ แป๊บเดียวใบเขาใหญ่มากเลย อันนี้เราใส่มูลวัวปกตินะคะ คือเราเลี้ยงปกติเลย ไม่มี ไม่มีสารเคมีหรือไม่มีอะไรเลยนะคะ อันนี้เขาน่าจะเริ่มกัดสี น่าจะเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตอนเขาแบบโตเต็มที่กว่านี้นะคะ นี่พื้นใบ พื้นใบเขาจะเป็นพื้นใบสีเขียวนะคะ นี่นะคะ ให้เพื่อนๆดู พื้นใบสีเขียวนะคะ แต่สีข้างบนเนี่ยคือชัดเจนมาก นี่ เป็นลูกไม้ที่สวนที่สวยอีกต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเราเพาะจากเมล็ดได้หลายต้นมาก นี่ทั้งต้นแม่ต้นลูกนะคะ นี่ สีเขาอาจจะชัดมากกว่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ มีลูกเขาต้นหนึ่ง คือกระถางนี้นะคะ นี่ มีลูกเขาต้นหนึ่ง ที่เราจะแบ่งขายนะคะ กระถางนี้ให้เพื่อนๆในราคา สองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ นี่ กระถางนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ดูต้นแม่เขาคือต้นนี้ เรามีต้นลูกเขาต้นนี้นะคะจำหน่ายนะคะ ในราคา สองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ทักไลน์เข้ามา ทักไลน์แอดมินนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าท่านไหนนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับบอนสี ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ถ้าตอบได้ก็ตอบ ตอบไม่ได้ ก็จะตอบนะคะ เดี๋ยวจะขวนขวายหาคำตอบมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ ได้รู้ด้วยกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ยังติดตามปิ่นมุกด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณค่ะ